ชุดใหญ่เข้า
เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ชุดเต็มเขาได้น่ะ
ชุดเต็มผัดเขาเนาะพี่น้อง มี FC โทรมาเอาอยู่บ่พ่อ
มีหลายกัน
ชุดเต็มบ่แม่นบุญธรรมมาเอาบ่
เออ เพิ่นเอามาก่อนเด้
ชุดเต็มนั่นค่ะบ่ อันนั้นบ่
เขาตัวนั้น เขาตัวแรกนั่นน่ะ มันเป็น 30 กับ 20
เอามานำบ่เนาะบาดนี้
เป็น 30 กับ 30 กับ 02 มันบ่
เขาชุดแรกเลยบ่
ชุดแรก มันเป็นเลขอะไร มันเป็นเลขตัวกลับนะ คือมันตรงกับว่าช่างมือมัน 30 20 บ่ มื้ออัน
มันเข้าอยู่แม่นบ่
เก้าตัวเขาอยู่
ครับ เอาไว้ลงเนาะพ่อเนาะ
เอาบ่ลง
มันบ่ลง
ครับ
บ่ลงจะได้ เจ้าคือว่าเขาลงเขาอยู่ พ่อชัยคือว่าลงชุดเต็มของเจ้าอยู่แหม
ชุดเต็มนั่นให้อยู่
ชุดแรกกันแหม
อ๋อ ชุดแรกมันบ่
เออ
เจ้าเอาไว้ไส
บ่เห็น
ชุดแรก
ข้อยบ่ได้มานำเด้
อยู่ในอันนี้ อันให้เขาอยู่นะ เขาอันชุดเต็ม เสี่ยวบ่
ชุดเต็มที่เจ๊ตังบ่ได้มานำนั่น
โทรมาน่ะ
เนาะพ่อเนาะ
เขาโทรมาเอา
แม่นแม่นครับ แม่นแม่น ผมนึกออกแล้ว
แม่นอยู่
ผมว่าอันเจ้ากระดาษมามื้อนี้
แต่ว่าในคลิปลงบ่
ลง ลง
เออ ให้เว้าซั่นเนาะพี่น้อง อ่ะ สวัสดีคุณพ่อชัยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็สวัสดี FC อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มันเป็น
ตัวเลขก็คือมันเป็นชุดที่เข้าคือชุดเต็มบ่พ่อ
ชุดเต็ม
คือชุดแรกแม่นบ่ค่ะ
ชุดแรกนะ ชุดอันมันมีอยู่เก้าตัวกับ 99 หั่นนะ ชุดนั้นน่ะ
เข้าหยัง เข้า 20
มันเข้า บ่ 20
อ๋อ ชุดเก้าตัวเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
วันนี้ก็เดี๋ยวคิดคำนวณสดๆนะคะ FC ให้พ่อชัยคิดคำนวณสดๆให้ เป็นอยากวินๆหัวแม่เอ้ย วินหัว
เป็นอาการแนวใดวะ
คนอยากไข้เด้
หลายอยู่
เพราะว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่เด้
เป็น
ครับ เนาะ แม่นอยู่ครับ ได้ยินข่าวอยู่
อันลูกสาวอยู่กรุงเทพฯโทรมาว่าแม่ร้ายแรงกว่าเก่าเด้
เว้าเป็นตาย้านแท้เนาะ คิดนำลูกนำเต้าเนาะ
ร้ายแรงกว่าเก่า
เฮาก็คิดนำลูกนำเต้าเด้
บ่เซาก็คืออย่างเดียวว่าซั่น
โอ้ย เว้า
กลับบ้านเก่าบ่ครับ
เว้าเป็นตาย้านแท้บัดนี้
ก็บ่หยังนะครับ รักษาสุขภาพไปเด้อ
แม่ไปไสอยู่บ่
FC นะครับ
โอ้ย
โอ้ย อย่าฟ้าวหลาย รางวัลบ่ทันได้ได้อยู่เฮ้ย
ให้ถืกรางวัลที่หนึ่งซะก่อนเด้อ
จังไปก็ใครอยู่เนาะ
ให้เบิดหนี้เบิดสินกันเด้อ
หก เจ็ด แปด
ก็อยากได้รางวัลอยู่ เห็นว่าก็ได้เนาะ เดี๋ยว FC นะคะสำหรับงวดนี้รอลุ้นตัวเลขนะคะ
เพิ่นน่ะแล่นไปใส่ล่ะทางนี้ใส่
จัก
กับพ่อชัยนะคะต่อ
ก็ปังเหรอครับ
โอ้ยย่างไป
งวดนะคะ
ไปหา
ไส
FC
หลีแล้ว
แม่นเขาในห้องน้ำ
อันคันมาเอามื้อนั้นเอานั่นที่มีสองคู่หนึ่งสามตัว
เอ้า
สองคู่นั้นมัน120เขียนไว้น่ะ
ของน้องอันยังก็พ่อ
ครับครับชุดเต็ม
120น้องปกป้อง
น้องปกป้องบอก
จักอยู่ไสเพิ่นนี่เขียนไว้อยู่มื้อเพิ่นเขียนไว้มี
120 บ่
120กับอัน 7 76
ไม่เอา เอาไปผม
บ่
จ้ะ
เอาแบบแดดเดียว
7อัน761
ค่ะ
เขียนไว้มื้อนั้นแกเขียนไว้มันดอก
เจตัง
ว่าสิมาเขียนไว้อยู่นี่มันเขียนวางไว้อยู่
บ่
ครับ
เพิ่นเอามามันเลยกำ
โอ
ทิ่ม
้เจตังว่าอยู่
มี อยู่อันสองคู่เท่านั้นเด้
ค่ะ เสียดายเนาะพี่น้องมาบ่เจอกันกับพ่อชัยนะคะ
เขาใส่ไปเอาบุญบังไฟ
วันนี้เพิ่นเขียนให้ไปพ่อ
มันโทษ
บ่
บ่
เขียนให้แหน่อันเว้าแหน่บอกแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าห้วยบอกจั่งใดเขียนเอาตัวซั่นดอก
บ่
อันเพิ่นเห็นอยู่ในไสแล้วอยู่ในอันนี้ล่ะเพิ่นเลยเขียนเอา
ไปไสแล้วบัดนี้ ไปไสแล้วบัดนี้
เขาห้องน้ำเนี่ย
ไปทางไหนแล้วในห้องน้ำ
บ่
เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นมันเด้นเข้าบ้าน
ว่าในเพื่อน
โอ้เสียดายเนาะ
ไปเพื่อนหลิว
เจตัง
พอเอาชุดเต็มเลยนะพอมี
มันมีชุดเต็มมันมีเก้าตัวพุ่นเด้
เขา ครับเอาเกาโตน
เอาชุดเต็มลงซะก่อนพ่อ
เข้าชุดเต็มนี่เห็นแต่ว่ามันสิ
บัดมื้อสุดท้ายจังคัดเอา
ได้สองหรือได้หนึ่งเท่านั้นบ่ล่ะ
ครับ
หนึ่งมันก็เข้าหนึ่งอยู่ก็ได้อยู่คือกันน่ะหนึ่งหันแต่ว่ามันหัน
เอาชุดเต็มแล้วให้เพิ่น
บ่ได้หลายแหมมันบ่แม่นตัวเก่งบอกง่ายๆเลขตัวหนึ่งหันเข้าตัวนั้นเนาะ
พ่อก็โชคดีอยู่แม่นบ่ได้อยู่แม่นบ่ครับ
ได้อยู่ บ่ได้หลายลงสองอันนั้นลงสองมือก็ได้ทั้งสองอันอยู่
ครับ
หลายอยู่คนถือ
เพิ่นถึงน้ำหลายอยู่แม่นบ่
คนถือมันหลายเขาพ่อใหญ่อันนี่เขาก็มาเอานำนี่ล่ะ
ครับก็บอกเพิ่น
เสียดาย
บ
20 บ่
ปกป้องบอกตัวเดียวนี่
อกอัน120มันกลับหลังดอกว่าซั่น
เพิ่นลืม
แล้วเขียนกลับ
เพิ่นลืมอันเพิ่นปิดโดนเนาะ
เอาเขียนชื่อไว้นำเด้อหาอัน
เออ
เก็บตังค์มาเพิ่นสิถามเด้ซั่นดอก
ค่ะ
เพิ่นมันอันพาไปนั่นนะว่า
หาบ่เห็นเนาะใบนั้นเนาะ
จักไปไสกันจังว่า
อ๋อเสียดายเด้อพี่น้อง
กำใส่ไฟแล้วมันอยู่นี่โดนนะคนบายดูโพด
เพิ่นให้สองหางบ่พ่อ
สองหางมีเลขสามตัวสองหางเพิ่น
ค่ะ แต่ว่าเราก็เคยเขียนให้ถูกอยู่เด้พี่น้องน้องปกป้องน่ะ มาหลุดอยู่ประมาณ2-3งวดนี่ล่ะแต่ว่าก่อนหั้นน่ะเพิ่นเคยให้ถูกสองงวด
คันเป็นคนไปตัดถืออันมันผันสิมันออกลางเนาะคันไปซื้อมันผันซื้อคันมันซื้อสามตัวมันก็บ่เข้าคือเก่าน่ะ
ค่ะ จ้ะ
20บ่ครับ
มัน20มัน 120
มันต้องตัดเลนเลขลาวนั่นเลขน้องปกป้องนั่นเราต้องตัดเลนแล้วก็จับจุดเอา แม่นบ่พ่อมันจั่งสิเข้านะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขของพ่อชัยนะคะ
เอาเลขสามตัวนี่
ว่าจะได้ตัวไหนเนาะ
สามตัวมันซุมนี้
ผมเอาให้ตรวจผมยังว่าซื้อยังเบื่อมาอยู่
อี มันหยังบ่ถ่ายมันบ่ได้เบิ่งตัวเขียนไว้อยู่ในเรือน
ปลาแดดเดียวโอ้แพงดีใช่ไหม
โอ้ยนี่
รู้มากแดดเดียวก็แหงขับนั่นเอง
อยู่ในนี่เนาะ เลข ที่เลขออกแล้วนะเขียนไว้อยู่ว่านี่ดิโอ้ยหาบอกหนึ่งหัน
อันนี้3 พวง50บ่แม่
2 5 2 5 5 0 3 3 5 0
สามแผ่น 20
โอ้3แผ่น20พี่น้องบอก
โอ้ยตัวนี้มันเอา
3แผ่น
หามาเป็นหลักร้อยไว้เนาะเอาไม่ได้บ่
ครับ ได้ครับได้
งามก็ซื้อเท่าใด
เอาหามาเป็นหลักร้อยซะ
เป็นไร
506จังซี่นะ
ครับ
560จังซี่
ตัวนี้
เป็นหาได้บ่นี่
ได้ครับเดี๋ยวผมก็ขาตัวนี้ทิมเลย
เออเอาไม้เลยเอามาลงนี่มาลงนี่
ขาทิมเลย ครับเดี๋ยวมาลงข้างบนเอา
โอ้ยบ่แม่นนี่นี่ไหม
นะตัวนี้บอกครับ
ตัวปีดิ
อืม
หืม
อ่ะผมยัง
มันไปขาตัวนี้ตัวนี้มันบ่ได้ขาดอกนี่ฮะตัวนี้
ครับ เอา5
560
6 0
เอาคือบ่เอาเบิดโลดขาเฮ็ดหยังล่ะบัด
บ่แล้วมันมีหม่องมันเสีย
บ่
บ่ได้เบิ่งนะ เสีย
มาเป็นยังคงเขียนให้ใหม่เลย
เขียนแผ่นใหม่ซะบ่งาม
เขียนคือเก่า สวยสวยนี่ก็สวย
มันตัวนั้นแหละเนาะ
อืม
เพราะว่าจะมาเอาของสุดท้ายอีกอยู่
บ่ บ่มีเมจิกเขียนเลยเอาซ้ำนี้ <laughs> ย้านเมจิกหมดบ่
ให้ไว้ก็หลายๆ560
560
จ้ะแม่
โอ้ยฮ้อนคือแดดคักอุบาท
ไปตลาดคือเก่าบ่ครับ
มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่
อืม
ของอยู่ในน้ำของหาบ่ทันหมดอยู่
เพราะว่าจังสิไปอันนั้นเด้จังสิ
สิมาอยู่
คือเว้าดีแท้
ไปยามกุ้งยามปลาซิว
บ่กุ้งสดบ่
กุ้งสดก็มีกุ้งอันนี้มันก็มีแล้วเอากุ้งสดไปเลย
มันมาฮอดตอนใดเวลาพ่อยามมานี่
จะว่าห้วยก็สิ
6 โมงครับ
โอ้ยเราก็เป็น
2 ทุ่มนี่ล่ะฮอด2 ทุ่มว่า2โมงนี่ล่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ฮะ
ต้องเช้า
2โมงเช้า
หมายความว่าพ่อไปยามมาฮอด
ยามยามมื้อเช้าแล้วมายามมาขึ้นมาฮอดมันหลายอย่างแหมตก 2โมงกว่าพุ่นน่ะ
อ๋อ มีหยังแหน่ มีหยังแหน่
จักอีโง่จักอีหยังแหน่หลายแท้ล่ะ
โอ้
หลายอันน่ะเทิงด่างเทิงหยังมันเทิงมันเนิดในน้ำ
เพราะว่า ทั้งด่างทั้งหยังทั้งทุกอย่างเลยแม่นบ่
ทุกอย่าง
พายเรือไปบ่ครับ
เครื่องนั่นแหล้ว
อืมเรือ
โอ้
อ๋อเรือ
เครื่อง
อายุส่ำนี้แล้วไปพายเรือ
เครื่อง
อันนี้ประมาณเที่ยงกับเป็นเขาเลย
ก็เหงาพอดี
แม่ก็ไปนำ
อ๋อ
เนี่ยบ่
แม่นบ่
บ่ได้ไปแล้วยามเข้าไปขายพุ่นน่ะ
ได้ไป มื้ออื่นก็สิได้หมกไข่ปลาอีกเด้
พ่อไปผู้เดียวบ่
ไปผู้เดียว
หมกไข่ปลา
ป๊าดคือเก่งแท้วะ
หมกไข่ปลาหมกหยังหมกหยังมันหลายโพด
ตะกี้ไปน้ำกันมันไปพายเรือซอยกันเนี่ยน่ะ
บ่
แม่
ได้เครื่อง
บาด
ก็เป็น
มา
นี้มันมีเครื่องแล้ว
ผู้คั่วปลา
มีเครื่องแล้วก็เลยไปผู้เดียว
อาชีพหาปลาพี่น้อง
อ่ะเรียบร้อยเอาพ่อเนาะ
บ่เฮ็ดก็บ่ได้พอได้อยู่ได้กินไป
ถูกก็เนาะนี่เนาะ
คือคันผู้ใดซื้อหมดซุโตเด้
ครับ
ถ้าซื้อหมดซุโตนี่ เฮ็ดมันหลายเที่ยวแล้วแหมมันเลยบ่
อ่ะพ่อ
ผิดบ่ค่อยผิดแหม
ถ้าซื้อหมดซุโตนี่ถูกแน่นอน
แล้วพ่อว่าวงกลมให้ว่าสองตัวมักตัวใดสุดๆครับ
เอาคือหนึ่งหั่นล่ะ เอาวงไว้แนว วงจักสามตัวแนว
วง ครับ
อี
14
14แล้ว61
61
61แล้ว65
ครับ
วงสามตัวนะ
65
เพราะมันเดินหกนะ
61 14
14
อ่ะสำหรับคนทุนหน่อยนะครับเอาตัวเน้นนะครับ
อันนั้นเขาสิบ่จับเอาที่เขาว่า
ให้เพิ่นมีโชคนำตัว
ตกขาเรา
<laughs> กากบาท
ก
ติ
สีแดง
ากบาทไว้ออก
ถือว่าถูกแล้ว
สิบ่แตกสามโตหม้องกากบาทซะบ่น้อบาดนี้
เอาเอา ที่จริงมันตัว พี่ล่ะสองตัวพี่ล่ะ
ครับ
ตัวเก่าอยู่ในหันเนาะ
กับตัว
เอา
ค่ะ
เก่าตัวเดิมนะครับเพียงแต่สลับตำแหน่งนะครับ
ตามที่ เขียนได้มันสามตัวบ่เข้านึงหั่นล่ะมันสิเข้างวดนี้ก็บ่จักสามตัวเนาะ
ครับ
มันก็บ่คือ
อย่าลืมปล่อยทีมเด้อ605 <laughs> พอใช่560นะครับ
อันนั้นมันเป็นตัว 605
ครับ
มันก็ได้ตัวเดียวกันล่ะ คันมันเฮาตัวเฮาหยังมันก็ได้คือเก่า
ค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ FC ของพ่อชัยเด้อพี่น้องนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 20 นะพ่อเนาะ
20
จักงวดติดแล้วพ่อ
ห่วย มันก็ต่อๆ กันมา มันก็หลายงวดพุ้นแล้ว
ค่ะ
งวดใดเฮาก็ลืมเนาะ ถืกซุงวดนั่นล่ะ บอกง่ายๆ โลด
ค่ะ
อ่ะ อย่าไล่ตาเลย สำหรับแนวทางสามตัวนะครับ
คันเอาหมดเด้
275 560 นะครับ 275 560 นะครับ
มักตัวใดก็เอาโลดอยู่ในหั่น
ครับ
แต่ว่าซุมวงนี่คิดว่าสิออกงวดนี้
14 นี่สิบ่ครับ
เอ้ 14 แล้วก็ 61 บ่
61
61 แล้วก็
65
65
ครับ
หมายความว่าสามชุดนี้จะเป็นชุดเน้น 14 61 แล้วก็ 65 275 และ 560 จะมีเท่านี้พี่น้องที่เน้นนะคะ ส่วนตัวอื่นนี่จะเป็นตัวรองบ่พ่อ
ก็ลองเบิ่งว่ามักบ่มักซุมนั้นก็เอาซุมนั้นเป็นตัวเด่นก็ได้
ค่ะ อ่ะ งวดที่แล้วเข้า 20 เด้อพี่น้อง
โอ้ เลขเดิน 678 หนึ่งหันมัน 1 2 3 ซุมหนึ่งมันบ่ล่ะ
อ่ะ
มันเลข สรุป ล่างบ่เข้า
พ่อชัยให้แนวทางสองตัวมันอยู่เจ็ดชุดนะครับ 14 94 45 65 78 67 68 61 และ 62 นะครับ จะมีเจ็ดชุดนะครับ สำหรับแนวทางสองตัวนะครับ
เจ็ด
งวด เจ็ดครับ เจ็ดชุดครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
สอง สี่
โอ้ย เก้าชุดครับ เก้า เก้า
แปด เก้าพอดี
เก้าชุดนะครับเก้าชุด
เนาะ
เต็มแล้วมันก็เอาขึ้นหนึ่งหัน
เออ อันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็ม ชุดเต็ม
มันก็เลยเยอะ แต่ถ้าใครอยากได้แขนแขน
ซื้อเอา
ถ้าใครอยากได้แขนแขนให้จกเอา
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของคุณพ่อชัย
นะคะ แขนแขนพ่อให้สามหางแค่นั้น 14 61 และ 65
งาม
ห้ามบอกว่ามันหลายเด้ คัน
ว่ากันว่าหลายก็บ่ได้เงิน
คันว่ามันหลายก็จกเอาเนาะพ่อ
เอามักเอาตัวใดก็เลือกเอา เพิ่นยามมันออกมามันเสียดายเด้
ค่ะ
ซึ่งหันถืกอยู่ ซุมโทรมาหลายคนอยู่
ขอลงเลย โอเคนะคะ ขอบคุณพ่อชัยหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ
ชุดเต็ม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ